เบ๊ะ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 
ครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ตอนนี้เรากลับไป
ดูสัตว์ที่เขาใหญ่
ไปดูสัตว์อะไรลูก
ที่เขาใหญ่
สัตว์ป่าเหรอ
ป่า
มีอะไรบ้าง
ตื่นเต้นไหม
ได้มันกัดด้วยครับ
ครับ เด็กๆต้องไปกับใครครับ เด็กๆต้องไปกับผู้ปกครองนะครับ
ครับ
ครับ โอเค let's go
Let's go ตอนนี้เรามีไม้เขาเอาไปตีกับยักษ์
วิไม่ได้ครับ เราตีสัตว์ไม่ได้
เขาจะจับเขามีเจ้าหน้าที่ห้ามทำร้ายสัตว์
<laughs> โอเคครับ
ใช่ครับ
โอ้เห็นไหมเห็นน้ำตกไหมลูก
นี่ก็ไม่มีไฟด้วยนี่ก็ไม่มีควันด้วย
มันเป็นไอน้ำลูก
น้องเหลืออะไรแม่
เดี๋ยวสัตว์ป่าแตกตื่นโอ้น้องเจออะไรนี่เถาวัลย์มันโยกเยกยังไง เถาวัลย์เถาวัลย์ยักษ์ ตอนนี้อาชิกำลังมาสำรวจอะไร สำรวจธรรมชาติเหรอ เถาวัลย์
อะไรนะลูกต้นไม้มันโยกเยกแอม
ไหนต้นไม้โยกเยกยังไง
ต้นไม้ไม่โยกเยกไง เออเอวมันอ่อนดีเป็นลูกแม่เว้ย โอ้ยต้นไม้ไม่แอมมาเลยใช่ไหม
ป่าลึกลับ
โอ้ยแต่ละคน
ฮะชี้
เห็นไหม
ชี้
โอ้นั่นช้างสองตัวเห็นแล้วนั่นน่ะอยู่บนยอดเขาน่ะ
ชี้ฟังแม่ เอาเรามาถึงแล้วรีวิวต่อเร็ว
นั่นน่ะช้างสองตัวที่เห็นหรือยังลูกช้างสองตัวอยู่บนเขานั่นใช่ไหมใช่ว้ายช้างสองตัวมันเห็นไหม
ชี้นกเป็นนก
ที่มีข้าวเมียวที่
เออน่ะ
จุดชมวิว
เหมือนเรียนห้องเราเลย
โอ้มันแม่ของเรา
อ่า
นั่นน่ะช้าง
ไอ้ช้างช้างนู่นนู่น
เห็นนั่นน่ะช้างสองตัวเห็นไหมบอกแล้วว่า
นู่นที่เห็นไหนอะ
นั่นน่ะช้างสองตัวนั่นน่ะอยู่บนเขานู้นนั่นน่ะช้างใหญ่
ใส่ด้วยนี่ก็ใจเองไอ้ก็ใหญ่
มันจะตกโทรศัพท์แม่จะตก โอเค มา
พ่อพ่อหนึ่งสองสาม
โอเค
ไม่เคยเห็นนักบกอะไรแดงขนาดนี้มาก่อน
ถ่ายแม่ด้วย
หนึ่งสองสาม
นั่นเลย